มาปอกหน่อไม้ซอยน้องดาเด้อพี่น้อง น้องดาปอกหน่อไม้ <laughs> ปอกหน่อไม้ไผ่บงไปอันนั้นมาพี่น้อง ไปดำน้ำมา เอาหน่อไม้มาพร้อม พุ่นน่ะ
มีดก็บ่เข้า
มีดก็บ่เข้าว่าซั่น จะแซ่บบ่ล่ะพี่น้อง มันมืดแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย เปิดไฟเนาะ
อื
เออ <laughs> เปิดไฟชนะคนเนาะ
ม คนงาม
เออ
งามที่สุดในปัตตภี
อืมงามที่สุด
มีไผงามเท่า
อืม
ย่างไปก็โอ้โห
เออ เอามีดบาดมือซะเนาะ เซาะเซาะโอ้ย อย่าไปฟันใกล้มือหลาย เพิ่นปอกหน่อไม้ไปต้มพี่น้องนะ โอ้จักเสียงรถเสียงเรือพี่น้องเอ้ยคำมา <laughs> เสียงตัดหญ้าก็อยู่ใกล้ๆนี่นะพี่น้อง เจ้านี่ก็ใกล้ถนนเนาะรถแล่นอยู่ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้สะอ่อนน้ำข่อยบ่พี่น้อง
บ้านน้องดาอยู่ไกล
มาเบิ่งมาเบิ่งบักพริก พุ่นนะ ข่อยซื้อบักพริกอันนั้นแปดสิบบาทพี่น้อง ได้หลายบ่นี่นะที่จริงก็ร้อยหนึ่งแหละเพิ่นลดให้ ซื้อนำเพื่อนเพื่อนลดให้
โอ้ตาย
ถุงละห้าสิบบาทว่าซั่นถุงละห้าสิบบาท แต่วันนี้คุณแม่เอาสองถุง เพิ่นเลยลดให้อั่น ถุงละสี่สิบ ลดสามบาทป๊าดสะออดน้ำข่อยบ่พี่น้องพุ่นน่ะ ได้บักหลายๆ เก็บบักเมื่อยๆเด้อนี่นะเสื้อสิได้ฮอดซ้ำนี่นะพี่น้องนี่นะแปดสิบบาทได้ซ้ำนี่นะเจ้าพี่น้องว่าได้หลายบ่นี่นะ สะอ่อนเนาะอือ ได้บักหลายๆเลยบักพริกก็ได้
อืม
ค่ำๆมืดๆจ้ะพี่น้อง
คือเก่า
ตะเวนตกดินแล้ว นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านจนค่ำแล้ว จนมืดแล้ว
น้องดามักเล่นอยู่หน้าบ้าน
อืมมันสบายเสวยดี
นั่งเบิ่งดาวพี่น้อง
อยากมีอันนั้นตูบน้อยมานั่งอยู่นี่อยู่หน้าบ้านนี่อยู่ เดี๋ยวแล้วนะก่อนสิเฮ็ดตูบน้อยนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านพี่น้อง
อืม
โอ้เพิ่นมาตัดหญ้าค่ำๆก็ยังบ่เมือป่านนี้ เสียงเครื่องตัดหญ้าอันนั้นก็รถแล่นอยู่ถนน เสียงวุ่นวันวุ่นวันอยู่
ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งพี่น้อง
อืม
เบิ่งฟ้ายังบ่มืดเลยจ้ะ
เออประมาณทุ่มหนึ่งว่าซั่น ได้หยังกินแลงน้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งวิธีปอกหน่อไม้น้องดาเด้อนี่เด้อ
บอกมาใหม่
หน่อไม้สามหน่อปอกเป็นครึ่งชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วมั้ง <laughs> ปอกเป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย สุดไวคัก อืมเบิ่งรวดเอาเอา ระวังมันถือกมือหั่น ฟันดีๆ ฟันปลายมันซะก่อน
นี่
วางห้องแต่หั่นตัวลูกเออ ระวังให้ดี ระวังให้ดี อืม
วางแรงน้องดาเกือบถืกขี้เข็บตอดพี่น้อง
หัดให้เพิ่นเฮ็ด
ไปลกถาดเขา เข็บตัวบักใหญ่อยู่ใต้ถาดเขา เกือบตอดมือ อืม
โตแล้ว เป็นผู้หญิงหัดทำกับข้าว เป็นสักอย่างสองอย่าง อู้ ไปล้างมือ เอานี่ไปล้างพร้อม น้องใหม่ไปล้างพร้อม บ๊ายบายก่อน ขอบคุณที่มารับชม <laughs> สวัสดีค่ะ